ครับ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้เฮามาตาเบิ่งนาพี่น้อง มาจอบนาเนาะ อยู่บ้านคีรีคำหยาดพี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหลิ้นนำอ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นชวนไปหาแนวกินแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมง บ่ายโมงแล้วพี่น้อง อ้ายเพิ่นชวนไปหาแนวกินเนาะ อยู่น้ำเซพี่น้อง ไปยิงปลา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ เฮาก็สิบ่ได้ลงหรอกพี่น้อง บ่แม่นถิ่นเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลงมุดน้ำยิงปลาอิหยังนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ เฮาก็สิถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ตอนเฮามาเปิดคลิปอยู่นาเนาะพี่น้อง อู้ ข้าวก็สุกเบิดแล้วเนาะ นี่พี่น้อง นี่เนาะ แดดเที่ยงพี่เนาะ นาแซงเลยพี่น้อง เป็นนาปังเนาะ โอ้ น้อง เป็ด เป็ดลอยดิน งัวควายพี่น้องเนาะ นำกันเนาะ โอ้ มื้อนี้พอดีเปิดไมค์เซลฟี่ใหม่พี่น้อง ก็ขอบใจขอบคุณพี่ต่อหลายๆ เด้อ ที่ซื้อไมค์เซลฟี่มาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าซื้อ เฮาสั่งเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเงินนำ ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะ ก็บ่แพงเนาะพี่น้อง ประมาณ 135 บาทเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ กำลังรอถ่าอีกผู้หนึ่งเนาะ สิไปสามคน มีอ้ายผู้หนึ่ง เพิ่นชวนไปหาแนวกินเนาะ เฮาได้มาก็ตีต่างไปถ่ายคลิป ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนหากินหาอยากเนาะ ประเพณีอยู่ลาวเนี่ยนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง พี่น้อง เจ้าของเถียงเพิ่นสิพาไป ปลูกบักข้าวโพด ปลูกบักพริก โอ้ หลายอย่าง นี่คือคลองน้ำนาแซงเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ คลองน้ำแล้วนี่ ทางสะดวกสบายเลยพี่น้อง ครับ ขี่รถฮอดเถียงเลย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนเฮาสิขี่เฮือไปหาปลา หรือว่าย่างเอา ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะ เจ้าของเฮือเพิ่นก็มา
เคย คือสิเป็นเคยนี่แหละ เราคนแถวคลองหมดแล้ว
โอ้ เขาหมดเนี่ย นี่พี่น้อง น้ำเซเด้นี่พี่น้อง น้ำมันลงไปต่อกับ ต่อใส่บ้านบ่าวสกล น้ำเซตัวนี้พี่น้อง เฮาสิได้ขี่เฮือจักรไปเนาะ เฮาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอน นี่พี่น้อง
อยู่เทิง เลี้ยวไปเห็นมันอยู่ฝั่งกำลังห่างปืน โอ้คิดในใจว่าโอ้ย
น้ำเซโลนน้ำเซโลน
วันนี้ดีจะได้คิดว่าเออเรียบร้อยนะจังแม่นได้ดันแล้วมาไปครับ กำลังหาห่างเลยนะกำลังนี้ โอ้ คิดไว้นะ น่ะไม่ท่าผู้ตื่นหมด ตื่นมันเขาบ่มี ก็มา
แต่นักบนหินนี่ก็พอได้เอาละ นี่คืออะไร
เอาไว้มัน
ปลูกป่าบ่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเอาสิถ่ายให้เบิ่ง
พยายามเสีย
หมุดในเสื้อไอ้ไผ่เสื้อไอ้พุ่มไม้พุ่มหยังนี่แหละ
พวกนั้นเขาหมดเอาน้ำ เอาหมดไปทุก เครื่องเขา
กลางคืนก็มืดบ่
เราอยู่ซ้าย
นี่พี่น้องบรรยากาศเนาะ ขี่เรือ น้ำเซโลน
พวกของพวกทานเนาะ
พวกกับแถวกับทุกปอมเมื่อกี้มันเอาเรือแพร่ไปละ
นี่พี่น้อง เนี่ย เป็นมาหน้ามันตื่นแถวนี้มันเป็นพระลานหิน เอาบ่หานลงพี่น้องเอาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะตอนมันสิลงหมดเอาปลาเอาหยัง ขี่เรือจักรมานี่ เขาก็มายิงอยู่ล่ะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ
ถ้าหาเบิ่งว่ามันเป็นผัก เออปลาใหญ่ปลาเนี่ยเองครับนี่นะ
เขาใส่หม้องลายเนาะแถวนี้เนาะ มันคือแถวว่าสกลเป็นบ้างสงวนนะพี่น้องอยู่แถวนี้
นี่ว่ามี
มีไหนลงลุ่มลงน้ำนี่บ่
มันเป็นหาดมันเป็นอะไร ลองเบิ่งนะใหญ่ มามันสิ
ลงนี่บ่
ลองเบิ่งเบิ่ง
นี่ลงนี่
เออยับไปอีกจังหน่อยไปอีกไปอีกเลยไปอีก
อะไร
มันจะเป็นตื้นนะมันเป็นผักดอกคันบ่เห็นบ่ตื้นนะก็ไปผมเอามาเบิ่งไม้พายเอามาให้ผมเบิ่ง
เอาลง
เขาบ่ได้เอาไม้มาซักเบิ่งเนาะ
ซักลงเบิ่งเนาะ
มันเด็กเนาะ
มันเลิกเลิกเลิก เจ้าเคยมาลงบ่ล่ะเนี่ยนี่
น้อง ครับ จื้อว่าพิษนี่สิว่างนี่ว่าเป็นผักเลยจะหาบอลผักเอา อย่างปลา
เจ้าของถิ่นเพิ่นบ่ลงเอง บางคนเขาว่ามายิงหันได้เป็นสอบเป็นสอบพี่น้องเขาถือมาสอบเดียวก็พอมันนี่
เฮ้ยเห็นบ่ คือนัว
สอบถ่าน
เราดีฮะนะ
ตื่นนะตื่นนะอยู่
เออนั่นดิ
ตื่นกันยังวะ
น้ำตื้นนะพี่น้อง เห็นแต่พระลานหิน
ไอ้พ่อไอ้ทางน้องเมืองเมื่อไหร่นี่
เขาไม่ใช่ อย่าง ขั้นทหาร เป็นยังไงเนาะ
เอาบ่ได้เอาไม้มานะ
ขี่ลงไปเด้อนี่ก็
ยังไม่ ลอง
บ้านว่าสกลนะพี่น้องขี่เครื่องไปเลย โอ้น้ำตื้นๆนี่เห็นแต่
ลงจะได้เลยนี่
เอาก่อนไปหอดบอลนะก่อน
เห็นแต่พระดานหิน
โหตัวแล้ว เป็นตะโลยกันเงียงไงย่ำอย่างเหือมันอะไร
มันจะขวม
เออเนี่ยให้อย่างนี้
คุ้งเลยนี่พระดานหินพี่น้อง น้ำตื้นๆนี่แสดงว่าอยู่นี่
เฮ้ย
หาเบิ่งบอลจะผัก
น้ำมันอะไรเลย
เลิกๆแน่จังหน่อย
ใส่แต่ปืนทำไมวะนี่เดี๋ยวพี่น้องปืนเนาะ
หมอคุบมาก่อน
ปืนมาเอ้า มุดลงเบิ่งก่อนเนาะ ตาย
มันบ่มีค้อนต่างกับว่าพวกปลาหัวโตปลา
มายิงบ่
บ่
ใส่หม้องเอา
โอ้มันขึ้นอะไรกะแค่แล้ว
ว้าลงหน้านี่มาบอกอยู่
อะไร
เห็นอยู่บ่
เช็ดโคม
โคมตาย
โอ้โค มาอะไรล่ะโคม ตามหน้ามาได้ตัวนี้
เออ
ตายดิ
ไปเบิ่งกับเพิ่นนะมันใส่นะมันตื่นเนี่ย
โอ้ยห่างเลย
บ่ได้กินดอกเนี่ยอะไรนี่
ไป บรรยากาศ ทะเลลาว
เบิ่งกับเพิ่นเพื่อมัน
โอ้มองนี่คักเลย
หากบ่เห็นเนาะ
โอ้
กล้องก็บ่แจ้งก็ได้พี่น้องเอ้ยงามดีบรรยากาศ มีทุ่งลาวอีกว่ะมา
วัดบ่ได้
มีแต่มองไว้เลยพี่น้องเป็นปลอมเป็นปลอมนี่เขาใส่ เป็นปลอมเป็นปลอมนี่เขาใส่มองเลยพี่น้องมองปลาใหญ่เนาะ
มันไม่ถึงรู้หรอก
นี่ทุ่งลาว
ตัวหัว
นี่พี่น้องมันเป็นหวยเนาะ
ตาย
พอเชื่อหมดอยู่นี้มันก็ตื่นได้อยู่กับไฟเนาะ ฟังเบื้องเป็นน้ำเสียนี่ก็เป็นหวยน้ำแย่เขาซัดใส่บ้านแถวบ้านกับเฮียหมองบ่าวสกลไปดินบุญ เอาเลยคักเนาะแถวนี้เนาะ
ว่าจะลงน้ำบ่ได้
ขี่ม้าหนึ่งเห็นปลาใหญ่ขึ้นพี่น้องเลยบ่าวสกลถ่ายว่าท่านเนาะ
หัวตรงกลางกัน
ตัวหัวตัวนี้ตายแล้ว
เออเขา โอ้เห็นหมด
ตายแล้ว
งามดีน้ำแท้เนาะ
ตายตาย
มันลักษณะแบบ เขากลัวมาใส่หม้องมาแต่มันหกเนาะ
มาได้พอตัวละ
เออ
เขาอยู่ขาดรถงาน
งาใหม่มันได้นะ
น้ำมันไหลลงมาแล้วปลา
น้ำมันไหลลงมาจะแบบ
แต่ที่มุดขึ้นเนาะ น้ำมันหน้ามุดขึ้น
ไหลลงมันหมดลง
ทีนี้มา
พอปลายมันของปลาซิว แต่โกบเนาะ
ถ้าแบบนี้ เรื่อยเจนี่เนี่ยรู้ว่า ทำเจ้าแล้วมาเจ้าเลย
ไปหา หาตัวเนาะ
นะเป็นภูมิแน่นี่บ่มีบ่
ไปใช้ดูไปคุณหมอ
บรรยากาศเนาะ ม่วนดีพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เดี๋ยวบ่าวสกลถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะ พี่น้องป้าแต่โคบๆเนาะ นี่เป็นเชื่อเป็นเชื่อ โอ้นกยังอ่ะ
โอ้ยไปเลยครับเพื่อนจะฟอง เอาบ่เป็นเลย นี่เยอะเอ๋ปีละไล่แน่นี่นะปีละ
มันบินเนี่ยนี่ก็ยิ่งถือใช่ป่ะ มันบินเนี่ยนี่ก็ยิ่งถือกว่า อ๋อมันมีปลาเครื่องปลากดได้พี่น้อง บ้างแน่นี่ ส่วนไหนเขาบริสุทธิ์เขามาหากินได้เนาะเขาหมักมาแตะหมุดยิ่งคันใส่หม้องใส่หม้องบ้านแฮกับบ้านบ่ได้มันมีเหอะหลายหลาย มันเป็นบ้านยังทางเมืองน่ะ งามดีงามดีพี่น้อง
แล้วแต่ว่าไปอยู่
งามมันดีเนาะ
แล้วอย่างนี้เราเดี๋ยว
โอ้เนี่ยนี่ก็มีเสื้อนั่นนึกว่าบ่มีว่ะ
นี่จะพอนี่
ปลาแต่โคบ
ตาตาตาไปอยู่
โอ้ย
น้ำใสนี่เลยพี่น้อง
เอาคนเนาะ
เออกินใหม่โอ้ปั๊มมาเป็นยังไง
มาก่อน
ใส่ลาบเท่าเนาะ
นี่ร้านนี่ มันเป็นผัก
นี่ไปทำเนี่ยนี่
โอ้ยกระป๋องจะเป็น
อู้ห่างต่อ แต่โคบโคบปลาพี่น้องไอ้หน้ามันตื่นได้
ถ้าเห็นตรงไหน
โอ้นกนกนก เฮียคอยไปยิงมันเป็นเสื้อนี่แหละพวกคอยไปยิงอยู่มันน่ะ น้ำเนี่ยนี่แหละ โอ้ น้ำมันไหลขึ้น น้ำใสใส เห็นแตะกี้ดีที่เราอย่าง ค่อยค่อยไป คือบ่ยิงแท้นี่นี่นะ เป็นภูมิเนี่ยนี่ โอ้
เนี่ยนี่ดึงเข้าไปเนาะ โอ้ยจะดี
เขาเจ้าหาปลากันนะพี่น้องทางนี้เนาะ
ต่อโอเคนะ
เพิ่นสอนเอาปลาซิวไปยังนี่แหละพี่น้อง น้ำใช้นี่ป่ะ โอ้ โอ้ปลาแต่โคโค่
เขาจะไปแค่นี้อยู่นี่แต่ว่า เลี้ยงไป
โอ้งามดีว่ะ บ่มีบ่มี โอ้คักคักคักพี่น้อง หาใช้บ่ได้อีกแล้วบรรยากาศเนี่ยนี่ งามดีน้ำ
แล้วเขามานั่งกินเบียร์ร่วมกัน
มันเป็นบ้านอิหยังนี่ โอ้ งามดี บ่าวสกลมากเลยพี่น้องบรรยากาศเนี่ย คักดี ไล่อยู่วะแม่ พี่น้องเนาะเพิ่นมาหาปลา หาอิหยัง โอ้ได้อยู่บ่ โอ้สอนกุ้ง สอนแนวนี้เนาะกุ้งเนาะ
เออสอนกันสิแล้ว
บ้านอิหยังนี่แม่
บ้านแก้งเฮียลูกมาแต่ไสนี่
มันจะคิริครับหยาดถู โอ
แก้งเฮียมึงสนาสมบูรณ์เฮาหั่นนี่ มาเอ๊ะจังได๋บาดนี้
มา หาปลามาหมุดยิงปลาลองเบิ่ง เขาเจ้าก็มุดอยู่ว่าแม่แท้นี่
มุด
โอ้เพิ่น
กลางเว้นเขาบ่คอยกลางคืนเขามาอยู่
โอ้กลางคืนเนาะ
น้ำเขาแล้วกลางเว้นก็ลูกน้อยคือพวกเฮ็ดทานนั่นนี่แหละพวกพ่อเจ้าเฮ็ดทานอยู่นี่
เออ
เพิ่นลงมาเฮ็ด
สอนเนี่ยนี่เนาะสอนเนาะ
สอนไปนี่แหละลูก แต่บ่สอนเนี่ยนี่ก็ปัดคือเว้ามาแล้ว มันลงเด้เขาบ่อยากลง
มันเดือกเนาะแม่เนาะ
เลิกได
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเบิดได้แล้วมันแม่นเนาะที่บ้านกับเฮียนเนาะ
แล้วผู้บ่
เย็บปลาพี่น้องเห็นบ่
เฮียแล้ว
เห็นเนาะปลาเนี่ย เดี๋ยวเบิดแล้วบ่ของเจ้า
ของข่อยมันเฮ็ด
เออให้แต่ลูกเต้าเฮ็ดเนาะ
เราก็พาลูกไปพักผ่อน
เลย มันฮ้อนหลายเนาะ มาแช่น้ำดินโอ้ปลามาหลายแต่ว่า ปลาซิว พี่น้องพี่น้องปลาซิวเนาะ ดีพี่น้องคักคักคักสุดยอดได้ พอสมา ปกติบ่มีวัยรุ่นเพิ่นมาล้างดินอาบน้ำดินแถวนี้เนาะ
ชวนมันเขาก็มาแล้วสิมาขอแม่ชวนมัน
ได้เต็มคลองแล้วว่าจ้ะ
มันนะ
<laughs>
ได้ต้องทั้งโตแล้วกุ้งพอได้กิน
พอได้ตำป่นเนาะแม่เนาะ วางหมื่นนะเด้อ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ เบิ่งอ้ายเพิ่นยิงปลาอยู่ ไล่บ่ ได้บ่ ปืน
กินเขาแล้วมา กับกีแตมากินเขาเขาก็อาทิตย์
เพราะว่ามาแบบซื้อเนี่ยมากินมาเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างนี้สิคักเนาะ แบบนั่งตีนแซ่พี่น้องม่วนดี
เนี่ย พวกเจ้าของหันมาแต่เบื้องนั้น พวกเจ้าของฮะ มาหาเลาะนี้เลาะนี้เลาะดิน
นี่ก็หมดอยู่พี่น้อง หมดดอกบ่ทันได้พอโตเนาะ ดอกลงมานี่ก็ไกลเติบละ บ่เห็นมีแววเลย
เป็นใจเรา แต่ห้อยเราหนึ่ง เลาะพังนะ
มันบ่เป็นถ้ำ
เลาะพัง เหยียบตามคอนพัง มันสิ เบิกเจอไปได้ขนาด
นี่นะ
ครับ
จะลุกกริกกัน
มันเป็นจุดเป็นรูป เป็นคือ
ผู้เขาเสียอันนี้เขาขี่เรือมาหมองมันเนาะ
บอลไม่ดีก็ลงไปอีกอยู่บอล
เฮาบ่เสียนพี่น้องแบบเฮามาครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ บ่ได้ก็ถือว่า ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง สุดปากห้วยนี่มันสิบ่ได้นี่บ่เนาะซ้ำฮอดน้ำเสเนาะ
เป็นเมื่อย
ได้บ่
บ่ค่อยมากินปานใด
โอ้มานน่ะพี่น้องแต้มหนึ่งน่ะป้ายังหะ
ตลาด
ประสาทอุ้นยิ่งถือเสย
ตาบอดนะ
มันเลิกเลย
เห็นบ่ เลือกเต้นให้ลงไปหน่อยลงไป
ไป
เลิกเลย
ถือประหลาดพี่น้อง
มาทางนี้
ไปไฟไปหาเพิ่นไปหาปลานำเพิ่น
อ๋อ
ได้แล้วสอบหนึ่ง เขาสากันว่าเขาไหลเป็นซองสามสอบเนาะพี่น้องเขาถือมาสอบเดียวกับพ่อมันนี่
ว้าวเห็นตัวใหญ่เลย
โอ้ยเบิ่ง
ในแว่นตรงใหญ่เนาะ
จะไปเห็นตัวใหญ่เขาอยากจะสิบกะนี่จะไม่ได้
เนาะ เอาออกยากแล้วนี่
เขาเห็นแบบว่าจำบักอะไรชิปโลนะ โอ้มันคือมันสิตัวใหญ่แต่ว่านะ มันสิกะยิงอยู่ว่ะ
ได้ตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
เพราะมันลากปืนไปนี่เฮ็ดได้เนาะวะ
แก่เป็นไปเนาะ สอเลยเนาะ น้ำนิ่งเป็นนิ่งไงพี่น้อง เป็นตัวสิมีปลาเครื่องปลายังเนาะ อยู่บ้านแกไม่เหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ
ยามพ้น
เขาเอื้อนหวยกระเพาะ
เนาะ
หาเข้ามาทางคีรีขี่เครื่องมาเลยเนาะ ขากสวัสดกันเนาะ ปกติอันคันบ่ค่าฝรั่นตัวนั้นเขาขี่ขึ้นไปเลยได้เลยเนาะ
ยามเขาเที่ยวอยู่ บ่แต่กี้เมื่อปีนี้มันแห้งแห้งอี
ปีนี้มันบกแห้งพี่น้องคุณนะ เขาก็สิได้เขาคอยยิงดองลงเมื่อเนาะ กำลังได้ตัวหนึ่ง เป้าหมายสิมาปลาเครื่องเลยหากได้ประหลาด ปลายังเก่าเนาะ
หายไปเลยปลาตาบอด
ใช่เลย
ปลาตัวเดียวกับปลาตาบอดนะ
นี่พี่น้อง เขาสั้นดังคุณเนาะ เรียบร้อยเลย <laughs> หาลง
เบื้องมันเดือกเนี่ยเป็นห้องนะ แต่มันจะนี่เนี่ยเรา
นี่ ลงไปอีกแล้ว ปีอีกแน่เนาะปลานี่เนาะ นี่พี่น้องมายามหลอบเนาะหลอบเพิ่นใส่ไว้แต่ข้าวพุ่นน่ะ
เลี้ยวใหญ่เลย
บ่แม่นเป็นเดือนแล้วมันจะบ่ได้ยาม
โอ้หลอบเก่า
เทื่อมัน
บ่ว่าเป็นเดือนจนเราถิ่มแล้วหลอบตัวนี้นะ
มันก็บ่เข้าแน่เนาะ
เราถิ่มแล้วหลอบตัวนี้
โอ้ย
อะไรปลาบู
ถึกเสื้อบ่
โอ้ยเต่า
โตง่ายมันพี่น้องเน่าซ้ำโอ้มันพญาหมุนออกเนาะ
เนี่ยเราถิ่มแล้วเนี่ยนี่
ไป
เราก็เฮ็ดใหม่
ที่ได้แต่นางมันเนาะ
บัดมันถือมันขาดเนี่ยเราเสียใจตัวนั้นก่อนเราสิถิ่ม ปีนึงเราถิ่ม
ว่าไงว่าบทเทื่อมันถือตัวใหญ่เนาะ
มันตัวใหญ่มากเอาไว้นี่มันขาด
มันต่ำมันก็สิขาด
เรื่อยๆของเรา
แบบใส่เทื่อเดียวถิ่มเลยนะพี่น้อง โอ้หมวกใหม่เลยพี่น้องขอบใจขอบคุณพี่ต่อยได้เด้อหมวกนี่ กับไหมเสื้อผีเนาะเพิ่นเอามาให้ของหวานนี่ หมวกตอนนั้นบ่าวสกลดื่มอยู่ปากซองพี่น้องเอ้ย มือไปปากซองกับบ่าวเอเนาะผ่าแห้งมากคำมื้อนะ ดื่มหมวกไว้หนึ่ง นี่เข้ากระโดงลงลง มันจะไปทำเป็นพระราชดีแน่นะ เป็นตายรอกเป็นดงเฮิงทีนี้เนาะ แต่ว่างุดขึ้นมาตามเพื่อเลย
มันอยู่นี่ มันนี้
คือเป็นโกนครับ
นี่เหรอ
ขี้ได้ก็พูดโตเลยเนาะพวกกันตัวเดียว
เป็นงูอยู่ป่า
เห็นอยู่วะ อยู่นั่นนี่วะ เอาเฮ็ดเรื่องอีกก่อนต้อง ปีนขึ้นมาตามหัวเพื่อปกเลย ไปเหาะใช่ละ โอ้ตามขากแหวกเขาเบิ่ง เบี่ยงออกไหม
น้ำไหล ได้พี่ตัวเดียวเนาะ
บิดตัวเดียว คูดเลย ตอนนี้ก็มาหอดปากแล้วพี่น้องปากทางออกเนาะ ทางออกสิไปใส่น้ำเสียนะพี่น้อง เพิ่นก็ยังหมดอยู่เนาะ พวกก็ได้ปลาตัวเดียวจนสิสุดหวย หวยกระเพื่อ
เจาะมันก็ใหญ่มาตลาดเนาะ
ตอนนี้ก็สิเมื่อพี่น้องเก็บผักบุ้งเมื่อหากินกับตำบักหุ่งเนาะ
แม่นอยู่หวาน
บ่ได้มื้อนี้บ่มานได้ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
มาอันดอ
สร้างมันเนาะ
ที่เที่ยวเมื่อเที่ยวมาตาย
มากินมันก็มีมื้อมานมื้อบ่มานเนาะพี่น้อง
ไป ไปหาเงินกันแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งเมื่อหากินกับตำบักหุ่ง ผักบุ้งแคมซี่เนาะ แซ่บแล้วผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งน้อยนี่ ส่วนน้อยมีแต่ผักเบือง มันเป็นดินทราย มันมาดี
ตลาดบ่ก็บ่อยากเข้าไปมันได้แล้ว
อยู่ผักบุ้งนี่จากน้ำปลาเนาะ
เราจะเข้า ต่อกันนะ
นี่พี่น้องผักบุ้งแม่นไม่ได้เขียวๆหิมซี
ป้ารถดมก็มอในตลาด
เป็นสวนของไผของมันบ่ได้ผักบุ้งนี่
โอ้ยน่าเดี๋ยวเสียไปบอลลูกบอล ไปหาเก็บนะหมูอ่ะหาเรียบมันเนาะ โอเค
ขอหน่อยเด้อค่ะซั่น
เขาเห็นบ่อยากเราเห็นแต่ฟองเขา
ขันไว้หมดแล้ว
มีคนไปเองก็เดี๋ยวมึงเจดายเขา
จำเป็นได้มาเอาผักไปกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ปลา
เห็ดเนาะ
เก็บ
เตาใหญ่ใหญ่นะ
ยังพี่น้องเก็บเงี้ยงมั้ง
มันจะม่วนเดี๋ยวเขาตกเขียวนี่ คือว่าให้เห็นแต่ฟองกับว่าเธอเม็ดนี่
อันนี้ผักบุ้งหิมเส
โอ้ยฮะมาเก็บเอาหนูว่า ตึงเลยเดี๋ยวก็หย่อนงามแบบบ่มีกับไปเอาวันอื่น ดึงไปรับหมด มาเก็บไปอีซีบอกว่า
งามดีเนาะ ไปไป
มันเก็บเอา
เลิกเลย
กี่น้ำน้ำเลย
งุ่มหอยกี่เป็นทมชม
ฮอนนี่ได้อะไรกี่ฮอน
เจ็ด
จะพองงไปขาย
จำเป็นเลยเนาะมือปืนเฮามาเก็บผักคือเก่า
ประมาณพี่น้อง
มือปืน ได้ประหลาดตาบอดตัวเดียว สร้างมัน มื้อหน้าแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เนื้อลงทาวัดนั่นนะ
แล้วบ่งหิวข้าวก็บ่หิวว่าทันได้กินข้าวแต่เช้า เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยหากินเนาะมันก็มีมื้อมานมื้อบ่มานนะพี่น้องเอ้ย มันสิมานตลอดไปมันก็บ่แม่นเนาะ
เห็นพระอันก็มีเลย
งมหอยกาบกี้ไปกินนำบัดนี้ หอยกาบกี้เด้อพี่น้องหอยใหญ่นี่เนาะหอยกาบกี้เนาะ แบบคือว่าสกลไปกินกับ เด็กๆตอนนั้นแหละ
ตัวเอาไว้ ดีบ่นะบ่ได้เอาเจ้า
นี่ว่ากี่ฮอน
กี่พี่น้อง
หันว่ากี่ฮอนก็เอิ้น
มันเป็นหอน
กี่แหลมแนวนี่ เหยียบที่มันสิเจ็บโอ้พอดีได้สอบหนึ่ง หอยกับกี่บ่แม่นปลาเลย บ่าวสกลบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่น
มันได้กินล้นเลย
ทางบ้านบ่าวสกลพี่น้อง
เถื่อมันก็เอาทรงหนึ่ง
คันเขตบ้าน เขตบ้านบ่าวสกล
อยู่ตะพังกันยังไง คนบ่จักงบแล้วมีแต่เจ้าของให้จักเอา เขาโอ้กี่ฮอนลายเนาะปีนี้วะบอกจะบ่จักไปผู้เหี้ยนะบ่เบิดกัน
นี่
แต่ที่พัดบ่กันเพราะว่านี่ ยังพอยังตายนะกี่นะ
ผักบงนี่แซ่บเลยพี่น้องกินกับตำบักหุ่งเนาะ ผักบงทิมเซ่ ด่างมันที่ เป็นไง ต้มบ่หรือสิจังได๋อ้อมบ่
ฝากงบเลยเนาะ
แกง
หอยกับกี้ <laughs> ปิ้งใส่สังกะสีแล้วคันเนาะนี่ค่ะแกงไม่สม เก็บผักบงได้หน่อยหนึ่งอะเนาะหอยกับกี้เนาะ เอิ้นต่างกันกับบ้านบ่าวสกลนะบ้านบ่าวสกลเอิ้นหอยกับกี้เนาะเพิ่นเอิ้นกี่ฮอนพี่น้องเพราะมันเป็นฮอนนี่เด้คันเหยียบนี่ก็จุบหล่น ได้แล้วผักบงเนาะ ไปเป็นซ้ายไป จำเป็นให้เก็บผักบงกับงุ่มหอยกับกี่มากินคือเก่า
ไปก็ เอาเหี้ยใจพวกนี้เลยสิมีหมูเนาะ
ไปแล้วผักบงพี่น้องให้ผมก็ได้ งามดีเนาะ หอยก็ได้ก็ได้มัน ประมาณสำมัน มันตะพักกับหอย ตัวมันไปบ่ได้ ปลามันลอยเลยเอาหมุดลงไปมันบ่เห็นมันหนามันขุ่น เดินทางกลับ
มันไปบ่ได้ได้ดี
ได้อยู่ดอกสอบหนึ่ง หอย ซากันได้หอย คิดว่ามาจอบหน้าสิมานของกินของอยากเมื่อเฮือนเนาะได้ประมาณสั่นพี่น้องเลย ครับพี่น้องตอนนี้เดินทางเมื่อพี่น้อง มีแต่ผักบกเนาะลายนี่ผักบก บ่มานบ่มานโอกาสหน้าแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็บ่ฟ้าวเบื่อกันเด้อ เบิ่งคลิปยาวๆเนาะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญหลักก็จะข้ามโฆษณาเด้อพ้อกัน EP หน้าเนาะบ๊ายบาย เดินทางกลับล่ะ
ได้